นั่งจิบกาแฟดูรถไฟผ่านไปได้ไหมเนี่ย
แหมมือเล็กไปเลยโอ้ต้องมาเช้าๆจริงๆเนาะ
ครับ
ไม่จะซื้อเดี๋ยวทำให้
ครับแค่เราที่โบราณ20
นี่
บาท
ไปชิมเลย
อ๋อครับ สวัสดีคุณเอี้ยงตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ย
เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามเจ้าตลาดร่มหุบ
ครับ อ๋อ
ใช่ตลาดร่มหุบเส้นที่มีรถไฟเดินผ่าน
ครับ
ตลาดที่อยู่ริมรางรถไฟเลยเจ้าครั้งนี้มาเป็นครั้งที่สองแล้วเฮียเนาะ
อ๋อ ครับ
มาดูว่าบรรยากาศยามเช้าจะเปลี่ยนไปไหมว่ารอบที่แล้วเรามาช่วงบ่าย
อ๋อ
เปิ้ลบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยของจะขายเยอะกว่าช่วงกลางวันค่ะ
ครับ
เพราะว่ารถไฟจะมาเป็นรอบๆนะคะแต่เรามารอบ8:30
จะมารอบเช้ากับรอบบ่าย
เจ้า
แต่รอบนี้เรามาเช้ากันเนาะก็มาเก็บบรรยากาศให้ได้รับชมกันนะครับ
แม่ค้าจะเยอะมากลองไปดูนะคะ
อ๋อ คึกคักเนาะ
ข้างๆก็จะขายของ
ไป โอ้เรามา คุณยายขายกล้วยมะนาวผลไม้
ส้มโอ20 บาทเองเนาะเดี๋ยวออกมานะคะ
ครับ <laughs>
ขายพริกขายส้มโอ
ครับอ่ะเดินดูบรรยากาศกันโอ้เขียง ก็หลายไซส์
มีนักท่องเที่ยวมารอชมบรรยากาศเยอะมาก
<laughs> ครับ ก็ จะปล่อยเวลา2ช่วงนะครับ ครับ
ถึงแล้วจุดนี้แหละ
อ๋อจุดนี้ใช่ไหม
สถานี รถไฟแม่กลอง
ครับ
งามเนาะจุดนี้เนาะ
สถานีแม่กลองก็เดี๋ยว ช่วง 8:30ใช่ไหมครับ
รถจะ ค่ะตอนนี้กี่โมง
ใกล้ละใกล้ละอีกประมาณ10 นาทีครับ
เรามาก่อนเผื่อไว้นะ
ครับ
มาดูของขายของริมเลยนะพี่เบียร์
ได้เลยไป ของขายก็เยอะแยะเลย
นู่น
อ๋อนู่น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 ครับ
ยามเช้าอ่ะของแม่ค้ามาขายเยอะมาก
ครับ
ยาวไปนู่นแล้วเบียร์ เรามาแต่ตอนบ่ายเราไม่เคยเห็น
มีมะม่วงนะครับ โอ้เยอะแยะแน่ๆโซนนี้ครับ
ใช่ไปดูไปที่สำคัญแม่กลองก็ต้องขึ้นชื่อคือปลาทู
ครับ ปลาทูนี่คือขึ้นชื่อเลย
เนี่ย5 ตัว 100
ได้
แช่เย็นกลับเนาะ ถูกมากแล้วก็อร่อยแน่นอน ไปดูข้างใน
ไปนำไปเลย
Yeah.
5 ตัว 100ถูกมากเลยเนาะบ้านเรานี่แพงมากเลยเนาะ
จะมาก้าค่ะ
นี่ ลูกอะไรคะอ๋อ เชื่อมมะตูมเชื่อม
ตูมเชื่อม
เราต้องรีบเดินก่อนรถไฟจะมานะ
ใช่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เดินไปก็เสียวไปนะนี่นี่คือถนนรถไฟ
<laughs> โอ้ของขายติดริมรางรถไฟแบบนี้ครับโอ้โห เดี๋ยวก็จะมาลุ้นนะครับตอนที่รถไฟ มาเขาจะหุบร่มกัน
ตอนนี้เดินชิวๆอยู่เนาะแต่เดี๋ยวต้องหลบดีๆ
ครับ ใกล้ละ นาทีระทึกใจ
ถ่ายรูปฝั่งนู้นมาหน่อย
ครับ
สวยดี
เดินดูของไปพลางๆ
ส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าของฝากนะคะ
ครับ
ของฝากของแห้ง มะม่วงอบแห้ง กาดนี่ อันนี้คือผ้า
ของที่ระลึกเยอะเนี่ย
ปลา
ปลาอินทรี
อินทรี นี่กำลังขูดเนื้อปลาเหรอคะ
ครับ
ไปสิ
เนื้อปลาอินทรีครับ
เนื้อปลาอะไรไม่รู้
ไปสิ
ปลาอินทรี
โอ้นี่มีแบบเนื้อขายด้วยปลาซดก็มี ใช่ของแห้งของฝากพริกแกงค่ะ นี่ตุ้มหู ถึงบ้านเราเลยเนาะ คึกคักจริงๆต้องมาตอนเช้านะ
ไปดูน่ะอยู่ซ้ายมือค่ะ
นี่ไงใบชะคราม
ชะคราม
ซื้อไว้เดี๋ยวไปทำกินที่บ้าน
ปลาชะคราม
เพื่อนบอกว่าเสียนะลองดูลองดู
ไปติดสาวนู่นเหรอ
หรือเปล่า
ลองดูว่าไปทำที่บ้าน
อะไรอะ เหรียญเราแข็งไปหมดแล้วริม
อะไรเบียร์ ปู เบียร์ไปดูปูใหญ่
โอ้โห ตัวใหญ่มาก ไม่เอามือสัมผัสได้ไหม
ฮะ
โอ้โหแบบดูเทียบกับมือ
แหมมือเล็กไปเลย
โอ้ใหญ่จริงๆ
ตัวใหญ่มากตัวน้อยแต่นะเบียร์
ตัวเล็กก็มี
ปูไข่กิโลละ650มาทะเล โอ้
ปลาไซส์ใหญ่อะ
ไซส์ใหญ่ ปลากระพง โอ้ดูปลากระพงไซส์ใหญ่ นี่กระพงนะเบียร์กระพงนะคะ
ใหญ่มาก
กำลังเคยเห็นไซส์นี้
ดูตัวละ70เอง ไม่แพง
ปลาเก๋ากระพง สดๆเลย โอ้ต้องมาเช้าๆจริงๆเนาะ
ครับ
วัน มา ช่วงเย็นช่วงบ่ายจะไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้นะ
ครับ
ค่ะปูม้า กระพง ปลากระพง ใส่ใจมากที่นี่ขึ้นชื่อปลากระพงนะมีแบรนด์เยอะ
ครับ
ก็ที่สำคัญน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บก็มี
น้ำตาลปี๊บกะปิ ขึ้นชื่อมาก
น้ำตาลมะพร้าว
บ้านหอหองน้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลมะพร้าวครับ
มีกล้วยมีพริก ครบหมดเลย ยาวไปนู่นเดี๋ยวไปดูเนาะว่าจะอยู่จุดไหนรอรถไฟเนาะเพียเนาะ
ครับ
มีหัวกบใช่เพีย กบอ่ะ
กบละ ไม้ละ85
ถูก เรื่องไม่กี่อ้อยใช่ไหม
หมึกกุ้งนะครับ แล้วก็ใบชะครามที่แตกต่างกันกับบ้านเรา
ทะเลกั้งกุ้ง
กั้งก็มี กั้งเนื้อ
กั้งกั้ง กั้งเนื้อกั้งเนื้อ ปลาทูบางบ่อ เนี่ยปลาทู ฮัลโหลนะว่าไง อันนี้ปลาทูสด ปลาทูสดก็มี กั้ง
เอาไปเที่ยวด้วยกันไหมเนี่ย
อ๋อปลาหมึกเดี๋ยว
ปลาหมึก
เที่ยวด้วยกันไหมเนี่ย
ของทะเลอยู่ริมรางรถไฟเลยนะ
ไปเที่ยวพัก
หมึก
ตอนแรกเราว่าจะมีแค่ของฝากไม่ใช่นะครับ ของขายแบบจริงจังเลย
จังเลยอ่ะ
ครับ แมงกะพรุน
ต้องขอบคุณเจ้าของที่พักนะ บอกว่าต้องมาช่วงเช้า จะเห็นบรรยากาศแม่ค้าเยอะมาก
ครับ
ช่วงบ่ายนี่ไม่เห็นเราจะเห็นแต่ของป่าผักผลไม้นิดนึง
ก็อารมณ์จะแตกต่างกับครั้งที่แล้วเนาะ
อลังการมากเลย
ครับ ของขายเยอะ นั่งจิบกาแฟดูรถไฟผ่านไปได้ไหมเนี่ย
เราต้องอยู่ตรงนี้แกเอาบรรยากาศ
<laughs> ไป
โอ้ปลาสปะสเปะ โอ้ปลากระเบน โลละ90เอง
ตัวใหญ่
ไม่จะซื้อเดี๋ยวทำให้
ครับ
โอ้มันแรงตัวเอง
ตัวใช้ได้เลยครับ
ปลากระเบนปลาทู
ของขายเยอะกว่าที่คิดเนาะ
เยอะมากขอถ่ายนะขอถ่าย
ครับ
เลยอ่ะ มีสัก20 บาทเลยอ่ะ
โดนหัวยัง ปลาดุกตัวใหญ่
อู้ปลาดุกใหญ่ปลาดุกอุย เซฟิดูโลกันสกอม
ตัวใหญ่เลย
ปลาน้ำจืดก็ยังมีนะคะ
ครับ
สายบัวนะตำส้มตำแล้วพี่เบนนะ มารุมสายบัวดอกแคร กุ้งน้อย ทิพย์อย่ามาม่วน
ยังตื่นตาตื่นใจ
ม่วนก่อนม่วนก่อน
เห็ดก็มี
อ๋ออันนี้โซน ปลาน้ำจืด ปลาน้ำจืด
ปลานิลทับทิม
นะจะอยู่กับเมียมันคงปฏิบัติดีนะ
ของเยอะนะเนี่ย
สดๆเลย
เนี่ยมีสองคนก็พอแล้วเนี่ย
ของที่ระลึกก็มี
ครับ
ถ่ายรวมๆกันเลยเนาะนะ ไหนเขามารอเป็นจุดๆมาไหนอะ
อ่ะน่าจะใกล้ได้เวลาละ
เดี๋ยวเราดูก่อนว่าจะรอโซนไหน
อีก 2-3 นาทีใกล้ละดูซิว่าจะตรงเวลาไหม ครับ
นี่ ไม่มาก็ไม่ต้องมารอบเที่ยง
ยิ่งเดินยิ่งเยอะของ
11 โมงกันเนาะ
โอ้ของแบบตามปลายทางเยอะมากเลยเนี่ย
มาดูไม่มีที่จะยืน
ปลาดุกยักษ์
แต่ปลาดุกนี่ใหญ่จริงๆครับ
ป๊อด
ไซส์บิ๊กเบิ้ม
เยอะมาก
อลังมาก แล้วยังเดี๋ยว ดูร่มหุบเสร็จเติมพลังกันสักนิดนึงเนาะ ผลไม้ ชมพู่ไหม
เดี๋ยวดูก่อน
ครับ
โอ้โลละ30เอง
ครับ แอบสนใจชมพู่
เดี๋ยววกมานะคะ
ครับ
ยังไม่ปิดเนาะตอนเช้านี่ตลาดจะวายกี่โมงคะ
5 โมงเช้า 11 โมง
11 โมง
ครับ
ตั้งแต่กี่โมงคะตอนเช้ามาตั้งร้าน ตี 4:30
โอ้
โอ้มาได้ รถไฟมากี่รอบคะนี่วันหนึ่ง8 รอบ
อ๋อ
แต่ต้องมาตอนเช้าเนาะบรรยากาศดีของขายเยอะ
ครับ อ๋อรถไฟมา8 รอบ
ค่ะ
สละลิ้นจี่ก็มี
เดี๋ยวเราต้องปักหลักสักที่
ครับ
ส้มสดแท้ค่ะ
อ่ะวกมาซื้อชมพู่
ชมพู่
หวานด้วยนะ
หวานหวานเห็นสีแบบนี้หวานนะคะเคยซื้อแล้ว
ใช่
บ้านเราก็ 60-70 บาท
หน้านี้มันไม่มีสีหน้าร้อนไม่มีสี
อ่ะมาแล้วเตือนแล้วครับใกล้ละ
อยู่ตรงไหนปลอดภัยตรงนี้แหละเนาะ ส่วนมากเขาถ่ายรูปกันตรงไหนแม่ได้หมด ไป
ป่ะ หามุมถ่ายสวยๆกันก่อน
ตรงนี้เขาจะเก็บก่อนที่รถจะมาเพราะว่าปลอดภัยไปก่อน
ครับตรงไหนดี
คุณแม่ว่าตรงไหนก็ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็สวย ตรงนี้เลยเนาะ ได้เลย ตรงนี้น่าจะปลอดภัย ของขายนะ เริ่มขยับร้านเข้าไปแล้วเบียร์นี่
อ่ะเริ่ม ของหุบร่ม
มาดูฝั่งนี้ เริ่มเก็บร่มแล้วค่ะ
เออเว้ย ลืมโทษที
เดี๋ยวคุณพี่ยังไม่เก็บเลยเนี่ย นู่นฝั่งนู้นเก็บละ
ที่ก็ เสียงเตือน รถไฟใกล้มาละ
เดี๋ยวเขาจะพับให้ดู
อ๋อเดี๋ยวจะพับก่อนที่รถไฟจะมาครับดูจังหวะนะครับ
โอ้คุณลุงเซียนนะเนี่ย
ครับอันนี้คือ professional ครับ
ให้เราเก็บภาพตรงนี้
ครับ
นิดนึง
นักท่องเที่ยวก็มา ชมกันเยอะเลยมาถ่ายรูปเซลฟี่กัน เยอะแยะมากมายเลย ส่วนเราก็เป็นหนึ่งในนั้น มาแล้ว
ลุงจะให้จังหวะ
One more beer, mister.
มาแล้วมาแล้วอ๋อรถไฟค่อยๆมานะครับนี่หุบแล้ว อ๋อ
ยืนมองม้าอยู่นั่นแหละ
โอเคครับถือว่าปลอดภัยนะครับรถไฟไม่ได้มาเร็วนะ
ใช่เขาชะลอ
ช้าๆนะครับ อ๋อประมาณนี้ เฮ้ยอยากเซลฟี่หน่อยไหมอ่ะ
ชะลอให้เซลฟี่
ตรงนี้หน่อย
ได้ก่อน
ได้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  ตรงนี้หน่อย
Drink beer.
นี่ว้าว
No safety coming mister. นี่ไม่ใช่ไฟแดง ไปไหน อ๋อ
ครับ
ถ่ายรูปนั่นแหละวิ่งไปเลย
อ๋อเขาค่อยๆไปให้ถ่ายรูป
ใช่ <coughs> มาแล้ว
เห็นไหมชัดไหม
ขยับไปนิดนึงครับเสียว <laughs> โอ้
ใกล้สุดเลย
อ๋อครับ
ไม่ ถ้าไม่พ้นก็ไม่ไปไหนแล้วอยู่สถาน ใช่ไหม ก็ไปอยู่ที่สถาน
เราดูรถไฟอ่ะจะให้โทร
เดี๋ยวรู้จังหวะนะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมุมกว้างตรงนี้นะ
เดี๋ยว9 โมงออกพี่9 โมงออก
เออกันอยู่9 โมงไปเลย
9 โมงออก 9 โมงออก
เรียบร้อย รถไฟค่อยๆเคลื่อนนะครับอ๋อประมาณนี้นะครับว้าว อ่ะพอรถไฟผ่านพ้นไปก็ กางร่มกันต่อ
ดูฝั่งเขาแป๊บเดียว
กางเต็นท์กางเต็นท์กางเต็นท์
กลางต่อ
จำเลยสมองนี่อะไรอยู่
เนี่ย ครับ
กลับแล้วเหรอ อย่าเอาของไปตั้ง
โอเควันนี้สำเร็จมาช่วงเช้าบรรยากาศดีแบบนี้นะคะต้องขอบคุณคุณพี่เนาะให้จังหวะเรา
รถไฟก็ถือว่ามาไม่เร็วปลอดภัยครับ
เรียบร้อยแล้วพลึบ
เดี๋ยวหาเติมพลังดีกว่าเนาะ
จ้า
ครับ
ขึ้นที่เดิมขึ้นที่เดิม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ยูวันนี่ขอบคุณครับยูวันดีดี
ความคึกคักก็ต่อเนื่องไป
ใช่ไป
ขนุนสดๆเลย
ที่นี่สถานีแม่กลองที่นี่สถานีแม่กลองก่อนท่านผู้โดยสารจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงครบถ้วนถูก
สถานีแม่กลอง
เขาลงสถานีข้างหน้าไป
ต้องด้วยค่ะ ขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา 9 นาฬิกาค่ะขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา 9 นาฬิกาค่ะ
แป๊บเดียวหมดลืม
แป๊บเดียวนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบงดใช้ห้องสุขาขณะรถจอดสถานีและขณะวิ่งผ่านตลาดร่มหุบ ผู้โดยสารโปรดทราบงดใช้ห้องสุขาบนขบวนรถ
เย่จือฮาวเวอร์ฮาวเวอร์จ้า เงินเหรียญเงินเหรียญจ้า เหรียญเหรียญเหรียญปิงปิงปิงจ้า
อ๋อรถไฟมาจอดกันที่สถานีแม่กลอง
เอา ถ่ายรูปตรงป้ายนะ โบราณผ่านเลย
ใช่แป้งโมเองด้วยค่ะ
ไปดูแน่ขนมอะไรเนี่ย
โอ้อะไรนะไปดูหน่อยปะ
น้ำตาลสด กาลอจี้นี่
แกเราที่โบราณ20 บาท
โอ้ เป็นยังไงคะนี่
ตลอดนี้จ้า
ของหวานเหรอคะ
ป้าเป็นขนมค่ะ
ขนมนี่ลองกล่องหนึ่ง
ลองดูครับ
ลองดูค่ะ อ๋อเป็นแป้ง
อ๋อจะตัดตรงนี้
มันจะกรอบๆนุ่มๆแป้งข้าวเหนียวค่ะ
ทำจากอะไรคะ ทอดก่อนเรามาโรยด้วยงาน้ำ
ใช่ค่ะ
ตาล ถั่ว
ทานหวานไหม ทานหวานไหม
ไม่หวานเท่าไหร่ค่ะอ๋อโอ้เป็นร้านโบราณโบราณ
กาลอจี้นะ
หอมอ่ะหอมนี่ตาลงา
20 20เดี๋ยว นั่งกินข้าวกันยามเช้า
ลองชิมดู ไม่เคยกิน
ร้อน แบบนี้ครับ ตัดชิ้น
This one very nice also. Chinese.
โอ้ชาว
We call Kalochi.
วัด อ๋อ
People have
โอชีโอ
ต้องร้อนแน่เลยเนาะ
ครับก็เย็นก่อน
เดี๋ยวไปกินที่ร้านข้าวก็ได้
อ่ะโรย
อ๋อโรยอีกรอบโอ้โหโรยจุกๆเลย
ถั่ว โรยงาเข้าไป ครับ
อร่อยตรงนี้แหละ
หอมหอม
<laughs> ขายหมดไหมคะนี่ โอ้หมดทุกวันถั่วงาคั่วเองค่ะ
โอ้ขายหมด
ว้าวนี่ขอบคุณค่ะขายดีขายดีค่ะเดี๋ยวต้องไปชิมที่ร้านข้าว
20ไม่แพงครับ ครับขายดีขายดีนะครับมาได้แล้ว ครับ
คม 2567 ณ ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม ขอเชิญชวนผู้สนใจ
อ่ะนี่แอบสนใจทุเรียนหรือเปล่า
แม่กลอง
เนี่ย
เชิญ
350
เนื้อกำลังกิน
หมอนทองจานหวานทอง
หอม แต่สนใจใช่ไหม ครับ
ครับผม
ขาย ปอกใหม่ๆโลละ100น่ะ
ครับ
ฝั่งนู้นกินข้าวก่อนเนาะ
กับปศุสัตว์จังหวัดสมุทรสงครามบริการทำหมันสุนัขและแมวฟรี
สเต็ก อ่ะเจอร้าน
เฉพาะในเขตตำบลแม่กลองเท่านั้น
เติมพลังยามสายในวันนี้
9 พฤษภาคม ข้อควรปฏิบัติก่อนนำสุนัขและแมวมาทำหมันมีดังต่อไปนี้ค่ะ
อ่ะกินทะเลมาบ่อยละกินข้าวมันไก่บ้าง <laughs> ครับ ยามสาย
ร้านนี้อยู่มุมพอดีนะมุมตรงวัดพอดี
ครับ
มาแล้วเจ๊แห้ง
โอ้แห้ง
น่ากิน
ครับ
มาค่ะเติมพลังเดี๋ยวเดินทางต่อเนาะ
ครับ ก็ได้เก็บบรรยากาศ รถไฟร่มหุบเนาะก็ถือว่าประทับใจมากเลย
เจ้า ใจยามเช้านะต้องมารอบเช้าจริงๆรอบแรก
อยู่ ใกล้ชิดมากๆเนาะเซลฟี่แบบ แนบชิดสนิทเลยนะ
ที่สำคัญของขายเยอะมาก
ครับ อ่ะลองดู
ชิมขนมโบราณเจ้า
ครับ
ครั้งแรกครั้งแรก คล้ายๆข้าวปลุกงาทอด
อ๋อรสชาติใกล้เคียงกันอืม ร้อนไหมเนี่ย
อุ่นๆอยู่
อ๋ออุ่นๆอยู่
แสดงว่าเมื่อกี้ทอดขนาด
ครับ
ข้าวปลุกงาทอดนี่เองอร่อยมาก
โอ้ถ้าคล้ายๆข้าวผูงาก็ ต้องใส่นมข้นหวานเนาะ
ดูความถั่ว อ่ะให้ชิม
ครับ
หนึบๆน้ำหอมน้ำหนอมน้ำหนอม
อ๋อครับโอ้ที่นี่ทำอาหารเร็วมากครับ
อร่อยด้วย เนาะเขาปลูกงานนี่เอง
แต่แป้งเขาเด้งดึงเด้งดึงอ่ะ
แหม่
นุ่มๆเด้งดึงเด้งดึง อร่อยนะ
อร่อย
เข้ากับน้ำตาลแล้วก็งาถั่วมากเลยอ่ะ
เราใส่ให้เยอะด้วย
ครับ
นี่